หลิงหลิง ลูกเป็นเด็กเรียนเก่งที่สุดของบ้าน ลูกพี่ลูกน้องของลูก ขึ้นมัธยมต้นผลการเรียนไม่ค่อยเท่าไหร่ คุณน้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากลูก ช่วยสอนเขาหน่อยได้ไหมลูก ได้สิคะ แต่ว่าเรียนหนังสือกับฉันนี่ยากหน่อยนะ นายไหวหรือเปล่า พ่อกับแม่บอกว่า ผมไม่ค่อยฉลาด แต่ยังไงผมจะตั้งใจเรียนครับพี่ ฉันถามว่านายจะไหวไหม ผมอยากให้พ่อกับแม่สบายใจครับ โอ๊ย ก็ได้ก็ได้ หนูมีเวลาเยอะแยะ คุณน้าไม่ต้องห่วงนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ หลิงหลิง งั้นนะฝากจูเชียงด้วยนะ ปะ เข้าไปข้างในกับฉัน รู้สึกเหมือนได้ของเล่นชิ้นใหม่เลย แล้วพี่สอนเขายังไงหรอ ทำไมเขาถึงสอบได้ตั้ง 985 คะแนนเลย ฉันน่ะ สิ่งแรกที่ฉันสอนเขาก็คือ สอนเขาเล่นเกมไง ฮะ หมอนี่ก็ คือตาทิ่มๆนี่เอง พ่อแม่สั่งให้ทำอะไรเขาก็ทำตาม ฉันหาวิธีไว้เยอะมาก ว่าจะทำยังไงให้เขาเลิกเป็นตาทึ่มสักที และนี่ยากกว่าการเรียนคณิตศาสตร์อีก แค่เล่นเกมยังโง่ซะขนาดนั้น เหมือนกับกำลังทำการบ้านให้เสร็จ มิน่าล่ะเขาเล่นเกมกากซะขนาดนั้น ถึงได้โดนดุอยู่ได้ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันยอมแพ้ไปนานแล้ว ใช่ไง เพราะงั้น ฉันเลยต้องคิดหาวิธีสารพัดอย่าง เช่น เคาะกระบาลให้เขาฉลาดขึ้น แล้วก็ให้หาวิธีแกล้งให้เขากลัว ทั้งคิดทั้งลองจนปวดหัวไปหมด ไม่แปลกใจเลยที่เขาถึงกลัวพี่ แต่ยังไงซะเป้าหมายของฉัน ก็คือการช่วยเหลือให้เขา ให้มีผลการเรียนที่ดีขึ้น ร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่ง อีก20วิฉันจะไปถึงประตู A ถ้าโยนระเบิดออกไปแล้วระเบิดภายใน1วิ นายต้องโยนออกไปก่อนกี่วินาทีถึงจะทำให้ฉันบาดเจ็บสาหัสได้ 20 วิ นี่มันกี่รอบแล้ว แค่เรื่องง่ายๆยังทำให้ผิดซ้ำซาก อีกรอบ ฉันอุตส่าห์บอกเคล็ดลับนายไปหมดแล้ว เมื่อไหร่จะฉลาดสักทีณ อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ทุกวินาทีที่หยดน้ำหนึ่งหยดตกลงมา อยากรู้ว่าน้ำที่อยู่ในถังจะตกบนพื้นหมดเมื่อไหร่ ต้องใช้สมการอะไรบ้าง พี่ครับ ผมจะทนไม่ไหวแล้ว เห็นแล้วหรือยัง น้ำที่ตกลงบนพื้นก็คืออยู่กับเวลาที่นายนั่งย่อไว้อยู่ไง เมื่อไหร่จะฉลาดสักที นายกับเมล็ดดอกทานตะวันถูกฝังเข้าไปพร้อมกัน ทำไมนายถึงไม่สามารถงอกเป็นเด็กน้อยได้ แต่เมล็ดดอกทานตะวันถึงงอกเป็นดอกทานตะวันได้ ลองใช้ร่างกายของนายสัมผัส กับ แม่ธรณีแล้วกัน แล้วก็ลองถามพระแม่ธรณีดู พี่ ผมถามแล้วแต่แม่ธรณีไม่ตอบ น่าสงสารจัง ใช่สิ ตอนนี้มาลองคิดดูเขาก็น่าสงสารจริงแหละ ไม่ว่าจะทำยังไง ไอ้หมอนั่นก็ไม่ฉลาดกับเขาสักที แค่แก้ตัวเลขนิดหน่อย แล้วก็ถามคำถามเดิม เขาก็งงตาแตกแล้วอีกรอบ เฮ้อ ทำเอาช่วงเวลามัธยมปลายของฉัน ต้องมาหมดไปกับเรื่องพวกนี้100 คะแนน ขอบคุณหนูมากเลยนะ หลิงหลิง ที่สอนลูกชายป้าจนสอบได้คะแนนเต็ม หนูใช้วิธีไหนกันจ๊ะ ป้ากับพ่อของเขาทั้งตีทั้งดุเขาก็ไม่ฉลาดสักที จริงเหรอคะ นายจะขอบคุณฉันยังไงดีล่ะ คิดออกแล้ว ผมรู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ งั้นผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่บ่อยๆ เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วกัน คนอย่างฉันเพื่อนเยอะจะตาย ทำไมต้องให้นายมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ผม ต่อไป มีธุระด่วนก็ค่อยมาหาฉัน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องมา เพราะฉันยุ่งอยู่ นี่มันความรู้สึกอะไรกันนะ ฉันก็เป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกแบบนี้แหละ สุดท้ายก็โดนคำพูดตัวเอง กลับมาทำให้กลายเป็นแบบนี้ เฮ้อ ทีนี้ก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นคนนอก และก็ไม่กดดันแล้วใช่ไหม ฮะ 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 เพราะอะไรเหรอ ถึงขั้นเล่าความลับให้ฟังแล้ว จะทำให้เกิดความสนิท ชิดเชื้อ กันไวขึ้นไง ตอนนี้ฉันทำลายเส้นบางๆในใจเธอได้แล้วไงล่ะ นักจิตวิทยาน่ากลัวแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า กลัวไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว เป็นถึงพี่ของจูเชียง ในใจเธอยอมรับฉันตั้งนานแล้ว ต่อจากนี้ก็เชื่อฟังคำแนะนำของฉันแล้วกัน พี่จะทำอะไร ถ้าหากว่าพวกเรา และก็แฝดถิงถิง สามารถคบกับจูเชียงได้ เธอจะรู้สึกโอเคกับมันใช่ไหม คืออะไร ฉันไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลย นี่พวกเธอน่ะ ทำไมถึงหนีออกไปพักกันก่อนล่ะ เป็นอะไรกันน่ะ เทรนเนอร์บอกว่าบรรยากาศของการออกกำลังกาย ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี เฮ้ย เหงื่อเต็มตัวแล้วเหม็นจะตายอยู่แล้วรีบไปอาบน้ำเลยไป เอิม ไปคนเดียวได้ใช่ไหม เออฉันไปอาบน้ำก่อนนะ รีบไปเถอะ เป็นยังไงบ้างพี่เขาสุดยอดไหมล่ะ เอิมสุดยอดมาก หืม มันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วคุยอะไรกันบ้างล่ะ กฎข้อแรกของนักจิตวิทยาคือการเก็บความลับ เธออย่าเสียเวลาเลย ฉันน่ะอยากให้ทุกคนมีความสุข หวังว่าต่อไปทุกคนจะมีแต่ช่วงเวลาที่แสนสุขนะ ไปอาบน้ำกันเถอะ โอเค รีบมาเร็ว เฮ้ย อาย